แอนประกาศเรื่องสำคัญ ลาจอ อีกสองปี เลิกเป็นนางเอก เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสม ที่เธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และปัจจุบันมีอายุถึง สี่สิบห้า ปีแล้ว ต่อมาแอนทองประสม โป๊ะแตก ได้ประกาศผ่านรายการหนึ่งว่า อีกสองปี จะเลิกเป็นนางเอกแล้ว หรือจะมุ่งเป็นผู้จัดละครเพียงอย่างเดียว ล่าสุดก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่า ตอนนั้นต่อธนภพเขาถามแล้วเราคุยกันเอง เราก็ไม่รู้ว่าเปิดไมค์อยู่และเป็นรายการสด เราก็ตกใจว่าเราไปประกาศแล้วเหรอว่าอีกสองปีจะเลิกเป็นนางเอก ความหมายของแอนคือจะรับเล่นละครไปเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่สถานะมันคงเปลี่ยนไป แอนโตพอที่จะจัดระเบียบความรู้สึกตัวเองว่าต่อไปไม่ได้เป็นนางเอก แต่ว่ามีเรื่องที่ต้องการนางเอกที่มีอายุ มันก็อยู่ในวัยสมบทบาท ก็ยังรับเป็นนางเอกอยู่ เราอยู่ในยุคที่นวนิยายไม่มีกรอบว่านางเอกต้องเด็กกว่าพระเอกแล้ว นางเอกอายุต้องห้ามเกินสามสิบ แอนก็ยังเล่นเป็นนางเอกได้ แต่ต้องเป็นนางเอกในวัยของเรา แต่พอแอนอายุสักห้าสิบปีก็คงต้องรับบทแม่หรืออะไรไปแล้วแหละ